อจายท้องเอ็มเอ๊ะกโนเดียวโอ้โหาเลยวงๆ้ันโองกันเองนีมันแมวเนี่ยมันลิงมันที่เป็นจริงโจ้โอ้โหโอ้โหโอ้อ้โหโอ้โหโ